ท่านผู้ชมครับ วันนี้ถ่ายให้เห็นความเปลี่ยนแปลง ของทางที่ออกมานะครับ ตัดความเรียบร้อย <coughs> วันนี้ก็เป็น วันที่ต้องรายงานท่านผู้ชม ว่า กำลังออกมารอรถโดยสาร ตอนนี้ประมาณ 6:20 30 ครับ ต้องเอาผู้ติดตามไปด้วยครับ <laughs> คุณครูเหน่งไว้ด้วยครับ เพื่อที่จะเข้าในเมืองครับ ตามนัดของหมอ ที่ถูก เขาเรียกว่าภาษาหมอคือ refer จากที่โป่งน้ำร้อนไป โรงพยาบาลพระปกเกล้าครับผม วันนี้เราเดินทางกันนะ นี่คือ
มีนัด
มีนัด <laughs> นัดในรอบ เกือบ 20 ปีแล้วมั้ง นี่ถือว่านัดใหญ่เนาะ <laughs> ก็ไปว่ากันตามขั้นตอนครับท่านผู้ชม อ้าวอันนี้รีวิวเห็นขากลับครับ ขาไป ทิวไผ่นี้ยังตัดไม่เรียบร้อยเมื่อเช้า ตอนนี้บ่าย 2ได้ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะจบ คลิปการ
เดินทาง
เดินทาง
ไปหาคุณหมอ
ไปหาคุณหมอ ที่สถานพยาบาลในเมืองครับผม